หน่วยที่สาม เรื่องสารละลายนะคะ ในสารละลายเนี้ยเรื่องที่เราจะเรียนทั้งหมดนะคะ หนึ่ง ชนิดของสารละลายและการนำไปใช้ประโยชน์ สอง การละลายของสารกับพลังงาน สาม สภาพละลายได้ของสารและปัจจัยที่มีผลต่อการละลาย สี่ ความเข้มข้นของสารละลาย ห้า การเตรียมสารละลายนะคะ ทำไมเราถึงเรียนเรื่องของสารละลายนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ จัดเป็นสารละลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำโซดา น้ำมะนาวนะคะ เครื่องดื่มเช่น น้ำโซดา น้ำมะนาวนะคะ จะมีตัวทำละลายเป็นน้ำ ส่วนตัวละลายนะคะ เป็นแก๊ส ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำมะนาวนะคะ มีตัวละลายก็คือเป็นน้ำ ส่วนตัวละลายก็คือเป็นน้ำมะนาวนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นอยู่สองประโยคที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวทำละลายกับตัวละลายนะคะ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนนะคะ ชนิดของสารละลายและการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ สารละลาย solution นะคะ มันจะประกอบด้วยตัวละลายนะคะ กับตัวทำละลาย ซึ่งตัวละลายเนี้ยมันจะละลายอยู่ในตัวทำละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน สมบัติละลายนะคะ จึงขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของตัวละลายกับตัวทำละลายนะคะ ซึ่งอาจจะมีตัวละลายมากกว่าหนึ่งชนิดในตัวทำละลาย เมื่อแบ่งประเภทของสารละลายนะคะ โดยใช้สถานะของสารละลายเป็นเกณฑ์ จะแบ่งออกได้เป็นสามสถานะนะคะ สถานะที่หนึ่งก็คือสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ ทั้งตัวละลายและตัวทำละลายมีสถานะเป็นแก๊ส การระบุว่าแก๊สชนิดใดเป็นตัวละลายหรือตัวทำละลายนะคะ ต้องใช้ปริมาณของสารเป็นเกณฑ์ โดยกำหนดให้สารที่มีปริมาณมากนะคะ เป็นตัวทำละลาย ยกตัวอย่างเช่นอากาศนะคะ อากาศของเราจะมีแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มีแก๊สออกซิเจน ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แก๊สอาร์กอน ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอน้ำและอื่นๆอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นสารที่มีปริมาณมากที่สุดก็คือแก๊สไนโตรเจนนะคะ เราก็เลยให้แก๊สไนโตรเจนเป็นตัวทำละลาย ส่วนที่เหลือนะคะ เป็นตัวละลาย แก๊สหุงต้มนะคะ แก๊สหุงต้มเนี้ยจะมีแก๊สโพรเพน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และแก๊สบิวเทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สารที่มีปริมาณมากก็คือแก๊สโพรเพน เราก็เลยให้แก๊สโพรเพนเป็นตัวทำละลาย ชนิดที่สอง สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ซึ่งมันจะอาจจะเกิดขึ้นได้จากตัวละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สของเหลวหรือของแข็งนะคะ และตัวทำละลายนะคะ ก็ต้องมีสถานะเป็นของเหลว ฉะนั้นสารที่มีสถานะเป็นของเหลวน่ะ จะจัดเป็นตัวทำละลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำ ในน้ำเนี้ยจะมีน้ำ มีแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆเป็นองค์ประกอบนะคะ สารที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ ก็คือน้ำ เราก็เลยให้น้ำเป็นตัวทำละลาย ส่วนแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆนะคะ มันมีสถานะอื่นที่ไม่ใช่ของเหลว เราก็เลยให้เป็นตัวละลายนะคะ น้ำเกลือล้างแผลนะคะ จะมีโซเดียมคลอไรด์กับน้ำกลั่นเป็นองค์ประกอบ สารที่มีสถานะเป็นของเหลวก็คือน้ำกลั่นนะคะ เราก็เลยให้น้ำกลั่นเป็นตัวทำละลาย ส่วนโซเดียมคลอไรด์นะคะ ก็เลยเป็นตัวละลาย ชนิดที่สามนะคะ สารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็ง ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากตัวละลายที่มีสถานะเป็นของแข็ง ละลายอยู่ในตัวทำละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ซึ่งสารที่มีปริมาณมาก เราจะให้เป็นตัวทำละลาย สารที่มีปริมาณน้อย เราจะให้เป็นตัวละลายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เทียนไขของเรานะคะ จะมีพาราฟินหรือไขนะคะ กับสีที่ใช้ผสมอาหาร ตัวที่มีปริมาณมากก็คือพาราฟินนะคะ เราก็เลยให้พาราฟินเนี้ยเป็นตัวทำละลายนะคะ ส่วนสีที่ใช้ผสมก็คือเป็นตัวละลายนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ